ถนนที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ยาวขนาดไหนครับ ยาวแค่พาดผ่าน สิบสี่ ประเทศแค่นั้นเองครับ <laughs> ชื่อถนนเส้นนี้คือ Pan American Highway ครับ พาดผ่านประเทศอะไรบ้างครับ สิบสี่ ประเทศเนี่ย เราไปดูกันเลยครับ มีพาดผ่านประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก กัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส นิการากัว คอสตาริกา ปานามา โคลอมเบีย เอกวาดอร์ เปรู ชิลี และตบท้ายที่ประเทศอาร์เจนตินาครับ ความยาวของถนนเส้นนี้โหยาวมโหฬารเลยครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรครับ พาดผ่าน สิบสี่ ประเทศ พาดผ่าน สิบสี่ ประเทศนี่คงไม่ต้องถามแล้วนะว่าทำไมถึงยาวที่สุดในโลกครับ